เออสมัยเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ถูกถามแบบนี้เหมือนกันกำลังเล่นเล่นอยู่เนี่ยฮะเล่นตำรวจจับผู้ร้ายเล่นทหารเล่นต่อสู้เล่นอะไรเงี้ยเราก็ตอบไปเลยว่าโตขึ้นจะเป็นซูเปอร์แมนโตขึ้นจะเป็นตำรวจโตขึ้นจะเป็นทหารอะไรแนวเนี้ยไอ้นั้นเราก็ตอบไปตามความคิดของเราที่เราอยู่อย่างนั้นเราเราไม่ได้คิดอะไรไกลกว่านั้น สวัสดีครับ มีคนมาถามผมบอกว่ามีคนถามเขาว่าโตขึ้นจะเป็นอะไรเขาบอกว่ามันเป็นคำถามที่ทำให้เขาอึ้งแล้วก็ช็อกนะโดยเฉพาะวัยรุ่นของเราในวันนี้นะครับดูเหมือนว่าไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะตอบคำถามนั้นแล้วพอมันมาถึงช่วงหนึ่งพอนึกออกไหมครับพอเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็มานั่งคุยกันเองในระหว่างเพื่อนๆกันนะเนาะว่าเอ้ยเรียนเสร็จแล้วจบไปแล้วเนี่ยจะไปทำงานทำการอะไรจะไปมีอะไรเราถามอย่างนั้นถ้าเพื่อนเป็นอะไรใช่ไหมเราก็จะไปเป็นแบบนั้นกับเขาเพื่อนเป็นตำรวจก็เป็นเพื่อนเป็นทหารก็เป็นแต่กว่าที่เราจะไปเจอตัวตนของเราอะโอ้ยบางทีเราบอกเฮ้ยเรามาผิดทางนี่ตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยความฝันผมเลยนะเขาก็ถามผมอยากเป็นอะไรผมก็บอกผมอยากเป็นทหารแต่ผมไปดูอีกทีหนึ่งผมพบว่าเฮ้ยผมอะชอบเที่ยวชอบไป ดูต้นมงต้นไม้ไปดูผีเสื้อฟังเสียงนกอยากจะไปเยอะแยะทั่วประเทศเลยความฝันผมก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วผมอะอยากจะเป็นนักผจญภัยแต่ถ้าเราไปบอกอย่างนี้ทุกคนจะบอกเฮ้ยมันนี่มันไม่ใช่อาชีพทำมาหากินอะไรแบบเนี้ยนะพวกเขาก็จะใส่ความคิดว่าเออทำไมไม่เป็นไอ้นี่ล่ะทำไมไม่ไปเป็นหมออ่ะทำไมไม่เป็นแหมเขาก็ไม่ถามเราว่าเราฉลาดหรือเราโง่นะ <laughs> เราเราได้หรือเปล่ามาคิดอีกทีเมื่อตอนเราโตแล้วเนี่ยนะครับพบว่าคำถามนี้มันก็ยังเป็นคำถามที่ดีนะมันทำให้เราอย่างน้อยที่สุดฉุกคิดไม่ได้วิ่งหรือเล่นไปวันๆหรือเลียนแบบใครเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะคิดอีกทีนะฮะการเลียนแบบมันก็เป็นการที่เราพยายามหาความรู้ช่วงต้นๆว่างั้นเถอะแต่ในที่สุดเนี่ยเราเองคงจะต้องตัดสินใจเองค้นพบในสิ่งที่เราชอบใช่ไหมฮะค้นพบอะไรในสิ่งที่เรารักที่เราทำแล้วเรามีความสุขแม้ว่าสิ่งที่มันเป็นผลตอบแทนหรือความสำเร็จเนี่ยในความคาดหวังคนรอบตัวเราเองเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงกับเขาเท่าไหร่แต่มันอยู่ได้นานนะฮะแล้วมันเป็นความสำเร็จว่างั้นเถอะผมคิดถึงพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะในสุภาษิตบทที่ยี่สิบสองข้อที่หกเนี่ยในพระคัมภีร์ข้อนี้ครับเราจำได้บอกว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปแล้วพอโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะเดินในทางนั้นบางคนก็เลยคิดว่าเอ้ยฝึกเด็กเนี่ยฉันอยากให้เขาเป็นแบบนี้พอเป็นแบบนี้ต้องเรียนแบบนี้นะต้องไปสถาบันนี้ต้องอย่างนี้ไม่เคยถามเด็กเลยว่าชอบหรือเปล่าอยากเป็นหรือเปล่าพ่อเป็นช่างก็อยากให้ลูกเป็นช่างพ่อเป็นเฒ่าแก่ก็อยากจะให้ลูกดำเนินกิจการต่ออะไรแบบนี้แต่บางทีลูกเขาก็มีความฝันมีอะไรแล้วก็คิดไหมครับ บางทีเขาทะเลาะกันก็เพราะอะไรอะลูกอยากเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วก็บอกดูซิอุตส่าห์สร้างเนื้อสร้างตัวทำอะไรปูมามันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยครับไปโทษเขาก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาไม่มีความสุขไงดังนั้นในพระคัมภีร์ถึงได้บอกกับเรานะฮะบอกว่าฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปเราต้องรู้ก่อนว่าเขาควรจะเดินทางไหนไม่ใช่ความคิดเราเป็นหลักอย่างเดียวนะครับบางทีเขาเป็นคนชอบศิลปะบางทีเขาเป็นคนชอบใช้กำลังบางทีเขาเป็นคนกล้าหาญแบบ adventure พยายามผจญภัยอะไรแบบนี้นะหรือบางทีเขาเป็นคนสนุกสนานบางคนเขาเป็นคนชอบโชว์เป็นเขาน่าไปเป็นศิลปินนักแสดงอะไรพวกนี้แต่บางคนขี้อายอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ให้ไปเป็นนักแสดงไปอยู่หน้าเวทีเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่มีความสุขหรอกครับวันที่ผมมีความทุกข์มากเลยนะวันคริสต์มาสนี่แหละตอนเด็กๆเนี่ยเขาจับผมให้ไปเต้นระบำระบำชาวเกาะผมอายอายแต่ทุกคนนี่เขาสนุกร่าเริงเขาเป็นเด็กเล็กๆนะแต่ผมเองผมรู้สึกว่าอ๋อทำไมมันอย่างนี้แล้วปีหน้าเนี่ยเขาทำละครใหม่ละครคริสต์มาสนี่แหละให้เด็กเล่นอีกผมก็คิดว่าไม่เอาแล้วผมจะพยายามหนีแต่พอดีละครนั้นมันไม่ไปเต้นอะไรแบบนั้นเขาก็เลยให้ผมเป็นก้อนหินครับไม่ทำอะไรเลยผมมีความสุขมากคือการแสดงผมออกผมคือไม่ได้เอาหน้าไปไปให้ใครเลยเป็นก้อนหินอยู่แบบนี้ผมเรียนรู้ว่าโอเคผมไม่ใช่คนจริงๆคนอยู่หน้าเวทีแล้วผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะบังคับใครทุกท่านครับเราเองยังจำเป็นต้องชี้นำเนอะเราเองยังจำเป็นที่ยังจะต้องถามเขาว่าโตขึ้นจะเป็นอะไรเพื่อสร้างความฝันให้กับเขาอะครับแต่ว่าอย่าลืมที่จะสังเกตว่าเขาถนัดอะไรมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำอะไรเวลาที่เขาเล่นเนี่ยบางทีเขานั่งเล่นแล้วเขาจินตนาการอะไรของเขาไปอย่างเงี้ยลูกเรามีจินตนาการเออเด็กคนนี้มีจินตนาการหรือบางทีเขาอาจจะใช้กำลังเอ้ยเขาไม่ได้เป็นคนเกเรหรอกแต่เป็นคนที่ active เป็นคนที่กล้าแสดงออกอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ค่อยๆใส่ความฝันหาช่องทางเปิดปูพื้นฐานอะไรเข้าไปแบบนี้ผลักดันเขาแล้ววันหนึ่งเขาจะต้องเลือกแต่เขาโตพอแล้วเขาได้เห็นเขาสังเกตแล้วเขามีข้อมูลที่เราให้โอกาสเขาแนะนำเขาในที่สุดเขาจะตัดสินใจได้ดีอย่างนั้นนะฮะผมว่าช่วยได้นะทุกฝ่ายมีความสุขผู้ปกครองมีความสุขเป็นโค้ชที่มีความสุขนะแล้วก็เด็กๆหรือลูกหลานของเราที่โตมาเขาได้ตัดสินใจเองมีความสุขมีความภูมิใจในสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจได้ลงมือทำอย่างนี้แหละครับยังบอกเขาอยู่โตขึ้นจะเป็นอะไรแต่ว่าสังเกตมีความฝันอะไรความสุขอะไรทำแล้วทำได้นานทำแล้วมันต่อยอดได้อย่างนี้นะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าจงเลียนแบบข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าเลียนแบบพระคริสต์ท่านก็เป็นแบบแห่งความสุขนี้ให้ดูนะครับ